นี้ได้ไหม
หัวใจค่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะแข็งแรง
ก็ศึกษาอยู่หรืออะไรยังไงก็บอก
ภาพหลุด
ภาพเก่ากับคนเก่าจะส่งผลอะไรต่อเธอบ้าง ติดตามคำตอบได้ช่วงหน้าในที่สุดก็ถึงเวลาเดินทางมายังกราฟชีวิตช่วงที่สามของเชอรี่เข็มอัปสรใครจะรู้บ้างว่าจะเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเธอขนาดนี้ ทั้งๆที่ไม่ใช่คลิปวิดีโอไม่ใช่ภาพลับ แต่จู่ๆเชอรี่ต้องกลายเป็นดาราหน้าหนึ่งอีกรอบ เชอรี่ฉุนถูกเพื่อนแพทปล่อยภาพอดีต ภาพถ่ายระหว่างเธอกับแพทคนรักเก่าที่หลุดออกมาหลังจากเลิกรากันมาสองปี อาจจะดูธรรมดาสำหรับดาราบางคู่ แต่เป็นเพราะภาพเก่าของนางเอกสาวคนที่ไม่ค่อยตกเป็นข่าวอย่างเธอ มันจึงกลายเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมาทันทีที่มีคนเห็น แถมเรื่องราวมันยังไม่จบสงบลงง่ายๆ เพราะจู่ๆเธอก็ถูกโยงเข้าไปเกี่ยวมีเอี่ยวกับเรื่องรักครั้งใหม่ของผู้ชายในภาพนี้ เชอรี่ฉุนอย่าดึงไปเอี่ยวปูแพท เพราะในช่วงเวลานั้นปูปรยาสวนดอกไม้ นักแสดงสาวเจ้าเสน่ห์ เธอคือผู้หญิงที่กำลังตกเป็นข่าวกับแพท จึงมีการโยงชื่อเธอเข้าไปพัวพันระหว่างรักเก่ากับรักใหม่อยู่ตลอดเวลา แล้วเรื่องราวทั้งหมดในตอนนั้นมันส่งผลอะไรกับสาวคนนี้บ้างไหม
ภาพหลุด
ไม่รู้สึกอะไรอะค่ะ ผ่านมามันก็ผ่านไป
ไม่รู้ว่าเรื่องทุกอย่างที่ผ่านมาจะผ่านไปได้ทุกเรื่องอย่างที่เธอพูดไหม เพราะหลังจากที่เธอโดนพิษจากภาพรักครั้งเก่าย้อนกลับมาให้ต้องเป็นข่าวอีกรอบ จึงทำให้ตั้งแต่วันนั้นเราไม่เคยได้ยินเธอออกมาเปิดปากเปิดใจเรื่องรักครั้งใหม่อีกเลย เชอรี่ปี๊ดแตกเรื่องผู้ชายไม่มีคำตอบ เชอรี่ฟุ้งคบทายาทสมลาภาแฮปปี้สุดๆ เชอรี่โวยปาปารัสซี่ลุกล้ำเรื่องส่วนตัว ต่อให้เป็นข่าวเรื่องหน้าหนึ่งเรื่องหัวใจเมื่อไหร่ยังไงก็ไม่มีความเคลื่อนไหวจากเธอ
ไม่มีใครมาเฝ้า เมาแล้วอันนี้เมาของจริงเลยไม่มี
หัวใจค่ะตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีค่ะแข็งแรง อื ม
in love กับหนุ่มนอกวงการอยู่คนเดิมหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแฟนแล้วค่ะอย่างนี้
เอ่อ
ผูกมัดไหมคะกับคำว่าแฟน
คือจริงๆแล้วมันแล้วแต่ใครจะเรียกมากกว่านะคะแต่โดยส่วนตัวแล้วเราคบเป็นคนๆไปค่ะ
ไม่รู้ว่าเรื่องก่อนนั้นมันจะจริงไหม แต่คงไม่รวมไปถึงการเป็นดาราหน้าหนึ่งเรื่องนี้ เชอรี่โต้วิวาฟ้าแลบไม่มีมูล พาดหัวข่าวเรื่องวิวาอีกครั้ง อีกครั้งที่ต้องยอมเปิดใจ
โอ้ย ข่าวแบบคมไม่รู้จะลอยมาจากไหนเลยจริงๆอ่ะแบบไม่มีแหล่งที่มาแบบเป็นครั้งแรกแรกครั้งเดียวเลยมั้งที่มันมีข่าวที่แบบไกลตัวขนาดเนี้ย
แต่หลายคนคงสงสัยว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น มันคือเหตุผลที่ทำให้เธอไม่กล้าเปิดใจกับรักครั้งใหม่ครั้งนี้หรือเปล่า
ไม่เกี่ยวกันค่ะเรื่องอันนี้มันเป็นเรื่องเรื่องความความสบายใจส่วนตัวมากกว่า
แต่ยังไงเธอก็ยังเป็นดาราหน้าหนึ่งที่พร้อมจะเข้าใจในความเป็นซุปเปอร์สตาร์คนของประชาชน เพราะเธอก็เลือกที่จะบอกเรื่องหัวใจว่า
ก็บอกถ้ามีมีก็บอกแต่ว่าไม่ได้บอกว่าเป็นใคร ก็คือบอกว่าก็ศึกษาอยู่ หรืออะไรยังไงก็บอกแต่ว่าก็ไม่ได้บอกว่าเป็นใครหรือว่าต้องเปิดตัวอะไร
นี่คือพื้นที่ตรงกลางช่องว่างระหว่างความเป็นซุปเปอร์สตาร์ดาราหน้าหนึ่งและพื้นที่ส่วนตัวที่เธออนุญาตให้คนทั้งประเทศเข้ามาค้นหาได้แต่เป็นไปด้วยความเข้าใจและมีขอบเขตสงสัยว่าข่าวทุกอย่างจะผ่านมาและผ่านไปอย่างที่ดาราหน้าหนึ่งพูดไว้แน่ๆเพราะข่าวทั้งหมดแทบจะไม่มีผลอะไรกับเรื่องงานของเธอเลยมิหนำซ้ำกลับยังมีผลงานอื่นๆออกมามากมายมากเกินกว่าที่นางเอกส่วนใหญ่จะทำได้เช่นเธอไม่ว่าจะงานพากย์หนังหลายต่อหลายเรื่องที่ใครบางคนอาจไม่รู้รวมไปถึงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่องนี้ด้วย
เขาทำอะไรคุณคะ
โรแมนติกจริงนะ
วิกเตอร์ได้โปรด เครื่องทดลองได้ผล มันช่วยเบนได้ก็ต้องช่วยคุณได้ คุณกลับไปเหมือนเดิมได้
คุณคิดว่าเราถูกส่งไปหาพระเจ้าเพื่อให้เราปฏิเสธสิ่งล้ำค่าเหล่านี้เหรอ
วิกเตอร์ คุณคิดเสมอว่าคุณคือพระเจ้า ถอยไปซะ
ซูซาน อย่าสู้กันเลย
เหรอ สู้เถอะ
ซูซาน คุณอะไร
ต่อกันด้วยการถูกเชิญให้ไปเป็นนักร้องใน The Album อยากบอกต้องออกเทปที่ทำให้เพลงความรักในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ เป็นเพลงที่ใครๆชื่นชอบ
The อัลบั้มก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่ามันก็ได้เรียนรู้อะค่ะได้เรียนรู้วิธีการทำเพลงว่ากว่าจะออกมาเป็นอัลบั้มต้องไปฝึกฝนอะไรบ้างซึ่งก็ทำให้เราได้ฝึกร้องเพลงฝึกเต้นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สนุกแล้วก็ได้ไปเจอพี่ๆคนใหม่ๆอย่างพี่ไออะไรเงี้ยก็กลายเป็นว่าเออ ได้ได้รู้จักคนใหม่ๆด้วย
ซึ่งเธอก็ทำได้ดีจนต้องมีผลงานชิ้นต่อไปในเพลงเท่านี้ที่ต้องการกับค่ายสนามหลวง
ก็สบายใจไม่ได้รู้สึกว่า ไม่ค่อยชอบเพลงที่ที่ที่ตัวเองต้องร้องเนี่ยไม่ชอบแนวที่มันเครียดอะค่ะ ฟังแล้วแบบถูกใจหรืออะไรเงี้ย
อยากรู้ไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วข้อความไม่ ขอโทษ ไม่เอาดอกไม้ ไม่เอาแล้วข้อความไม่ต้องโทรถามว่าอยู่ดีหรือเปล่า
กับค่ายสนามหลวงก็เป็นแบบต่อเนื่องอีกเหมือนกันก็คือโปรดิวเซอร์ของ The Album อะค่ะเขาก็จะไปทำ เพลงซึ่งเป็นเพลงที่เขาแต่งขึ้นมาทั้งอัลบั้มไปตกปากรับคำเขาตอนไหนก็ไม่รู้ <laughs> ซึ่งก็ก็ต้องไปทำอะไรเงี้ยก็ถามว่ามันไม่ถนัดอะมันไม่ถนัดจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเขารู้สึกว่าเขาเชื่อว่าเขาจะบังคับหรือว่าเคี่ยวเข็นให้เราทำอะไรได้ก็เอาเอาลองดูก็ได้อะไรเงี้ย
ไม่เว้นแม้แต่งานใหม่สุดท้าทายในฐานะผู้ช่วยผู้กำกับที่นางเอกน้อยคนนักจะสนใจและทำได้แบบเธอ
ตอนแรกก็เราอยากให้เชอรี่มาเล่นหนังให้นะครับความสุขของกะทิในบทของนาดา น้องเชอรี่ก็เป็นคนน่ารักมากว่ายินดีที่จะร่วมงานกับเรา ภายในวันวันเดียวเนี่ยวันอาทิตย์เขาก็โทรมาบอกว่าเออสนใจที่จะรับบทนาดา เพียงแต่ว่าขอปรึกษาคือเป็นคนอยากทำงานเบื้องหลัง จริงๆลึกๆเขาอยากเป็นผู้กำกับหนังในอนาคตนะฮะก็เราก็รู้สึกว่าเออทางการที่จะเป็น ผู้ช่วยผู้กำกับซะก่อนเนี่ยก็อาจจะก้าวไปสู่ผู้กำกับได้ไม่ยาก เอางี้ไหมตอนนี้เรามีผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับถึงสามคน ถ้ามีอีกสักคนก็คงไม่เป็นไร มีผู้ช่วยผู้กำกับที่น่ารักอย่างเชอรี่เนี่ยเวลาคุยกับทีมไฟทีมกล้องอะไรเงี้ยอะไรมันก็ดูง่ายอะไรเงี้ยเชอรี่ก็มีประสบการณ์ด้านการแสดงเยอะมากนะครับ เราก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยน่าจะมาช่วยในด้าน โค้ช acting สำหรับเด็ก ก็ถือเป็นเงื่อนไข เล็กๆ อันหนึ่งที่จะทำให้เขาได้มาร่วมงานในความสุขของกะทินี้ครับ
ดีใจอ่ะได้ทำเพราะว่าคือจริงๆแล้วอยากทำหนังอยากกำกับอะไรเงี้ยแล้วพอดีว่าพอไปเล่นหนังกะทิแล้วพี่ที่เป็นรุ่นพี่ธรรมศาสตร์นะคะเขาก็เหมือนว่าเขาจะทำโครงการหนังสั้นเพื่อสันติสันติภาพอะไรเงี้ยเขาก็ชวนว่าเออเชอรี่มาทำหนังไหมกำกับไหมเขียนบทเองอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอออยากทำอ่ะพี่แน่ใจเหรอว่าจะทำได้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเอาตามสบายเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยเออลองดูไหนๆก็มีโอกาสอะไรเงี้ยก็เลยลองทำซึ่งเป็นอะไรที่แบบสนุกมากชอบแต่เหนื่อยมากค่ะรู้รู้เลยว่าการเป็นนักแสดงนี่สบายกว่ากันเยอะเลยอ่ะแต่ว่าก็ยังอยากทำ